อร่อยไหมคะ
Ja.
อร่อย กินซี่โครงย่างกับมาม่า
Ja.
ติต้ามาม่ามาม่าย่างซี่โครงนี่น้ำจิ้มของมาม่า
Nej.
ส่วนลูกสาว กินแต่ซี่โครงนะคะ ข้าวไม่ยอมกินค่ะ อืม อะไรนะคะ เส้นเส้น เอาทีหลัง กินข้าวอิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวแม่หยิบให้
Mm.
กินให้อิ่ม กินให้เรียบร้อย
Mamma.
กินให้เรียบร้อย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาอย่างอื่น
Mm,
อุ้ยจะเอาชิ้นใหญ่ อุปาทโทษจะกินหมดเหรอแต่หนูกินของหนูให้หมดก่อน เนี่ย ไอเนี่ย โอเค เซให้ดูกัน bye bye น้องจูนกินต่อกันนะคะ ส่งจูบ อ่า เนี่ย งอน งอน งอนเออเดี๋ยวแม่ให้ชิ้นใหญ่ โอเค ให้ดู จุ๊บจุ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอบอกจะให้ชิ้นใหญ่ดีใจเห็นไหม ฉลาดจริงๆ bye bye.